สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Tid-Gunpla นะฮะ เดี๋ยวนี้เราจะมาเปิดกล่องกันนะครับ ตัวนี้จะเป็น Figure-rise Standard นะครับ Masked Rider Hibiki ครับผม ก็สำหรับตัว Masked Rider Hibiki จะเป็นยุคเฮเซนะครับฉายราวๆปี 2005 นะครับจำนวนตอนก็ราวๆ 48 ตอนนะครับ แล้วก็มีตอนพิเศษอยู่ตอนหนึ่งถ้าจำไม่ผิดนะ เป็นตัวหนึ่งที่ผมขอบอกเลยว่า ผมดูไม่จบนะครับ แล้วก็เป็นภาคที่ไม่ค่อยฮิตเท่าไหร่นะฮะ แต่ตัวไรเดอร์เนี่ยเยอะมากนะครับ เนื้อเรื่องคร่าวๆของเขาก็คือเป็นเหมือนไรเดอร์อสูรนะครับ นิยามประมาณนี้แล้วกัน เป็นไรเดอร์อสูรต่อสู้กันส่วนใหญ่ก็ต่อสู้กันในป่านะ ตามภาพ artwork หน้ากล่องนี้เลย แล้วก็จะมีกลองยักษ์อันนี้ด้วย ก็เวลาแปลงร่างก็จะใช้ส้อมเสียงนะครับ ซึ่งกิมมิคของภาคนี้นอกจากจะเป็นอสูรแล้วนะครับ ก็จะเป็นพวกเครื่องดนตรีต่างๆ ไม่จะเป็นเครื่องเป่านะครับ เครื่องดีดนะครับ แล้วก็เครื่องตีนะครับ อย่างพระเอกจะเป็นกลองนะครับ part อาวุธก็จะเป็นเหมือนไอ้ไม้ตีกลองนะครับ คู่กันนะครับ แล้วก็พระเอกก็จะมีร่างสุดยอดด้วยจะเป็นร่างสีแดงนะครับ ไม่คิดว่าทางบันไดจะทำหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ในเรื่องคร่าวๆประมาณนี้เป็นตัวที่ไม่ฮิตนะฮะ เป็นตัวที่ไม่ฮิตเลย แล้วก็เป็นตัวหนึ่งที่เซอร์ไพรส์มากนะครับ ที่ทางบันไดทำตัวนี้ออกมานะครับ เพราะว่าส่วนตัวก็ไม่คิดว่าจะทำเป็น Figure Standard เร็วขนาดนี้ เพราะว่ามันมีตัวอื่นที่ฮิตมากกว่านี้นะครับ ที่จะทำเป็น Figure Standard นะ โอเค ไม่เป็นไรพูดพร่ำทำเพลงประมาณนี้นะครับ อ่ะดูกันใกล้ๆนะครับ artwork นะครับ เท่มากสวยมากหลายๆ คนชอบนะ ผมเห็นว่าหลายๆ คนแบบพอเห็นหน้ากล่องปุ๊บก็ชอบเลยนะครับ แล้วก็ผมก็ไม่แน่ใจว่าหลายๆ คนได้ดูในเรื่องนี้กันหรือเปล่า แต่สำหรับผมบอกเลยดูไม่จบนะฮะ อ่ะ ตัวหุ่นนะครับก็ประมาณนี้ part อาวุธนะ ก็จะเป็นตัวกระบองนี่ ตามที่บอก อันนี้คือส้อมเสียงเอาไว้สำหรับแปลงร่างนะครับ แล้วก็อันนี้ถ้าจำไม่ผิดกิมมิคหนึ่งก็คือเวลาแปลงร่างแล้วกลับร่างเป็นคนปุ๊บมันจะโป๊กันหมดเลยนะ แล้วก็ข้างๆมันจะเป็น disc นะฮะ พวกนี้ disc พวกนี้มันจะเป็นสัตว์ต่างๆนะครับ เป็น disc สัตว์นะครับ ถ้าเป็น Rider OOO ก็จะเป็นพวกกระป๋องน้ำอัดลมอะไรเงี้ย เป็นสัตว์เหมือนกันนะครับ แล้วก็กลองนะครับในการตี แน่นอนมันมี Action Base มาให้ด้วยแหละ ตามสไตล์ของ Figure-rise Standard อ่ะ เปิดกล่องกันนะครับ ก่อนอื่นก็ โหจะนับแผงเจอสติกเกอร์กลอง ค่อนข้างใหญ่นะฮะ สติกเกอร์กลองนี้ถ้าเทียบกับมือนี่ค่อนข้างใหญ่ อันนี้คือถุงที่1นะครับ ถุงที่2ถุงที่3ก็จะมีสติกเกอร์มาให้อีก แล้วก็ ถุงที่4สุดท้ายจะเป็น Action Base นะครับ ถุงที่5ก็จะมีแบบอย่างนี้ในทุกๆกล่องที่ให้มาอยู่แล้ว แล้วก็ คู่มือนะครับ Mask Rider Hibiki อ่ะเดี๋ยวมาดูคู่มือก่อน สำหรับคู่มือนะครับของตัว Figure Rise Standard นะฮะ Mask Rider Hibiki ก็จะเป็นแบบแผ่นพับนะครับผม ก็ตัวหน้าปกจะเป็น artwork เดียวกับทางหน้ากล่องเลยนะครับ สวยงามนะ อันนี้จะเป็น ภาพ CG นะ เป็นกราฟิกไม่ใช่ตัวโมเดลจริงเมื่อประกอบเสร็จนะ มาดูแผงกันก่อนนะครับสำหรับแผงที่เขาให้มาจะเป็นในส่วนของตรงนี้จะเป็น Action Base นะครับ เป็น ABS นะครับ แล้วก็แผง A เป็น Multicolor นะครับ แล้วก็แผง B1 B2 นะครับ C1 นะฮะ C2 D1 D2 แล้วก็ตรงนี้จะเป็นฐานค้ำในส่วนของตัวกรองเนาะ นี่ แล้วก็ตัวสติกเกอร์นะครับ A แล้วก็สติกเกอร์ B นะครับ ดูจากแผง เป็นแผงใหม่ทั้งหมดนะครับ น่าจะเป็นแผงใหม่ทั้งหมดนะครับของตัวฮิบิกิ เริ่มต่อก็ตั้งแต่ part หัวนะครับ นี่ ก็ติดสติกเกอร์หน่อยนึง part แขนนะครับ part ขา ก็มีเท่านี้นะครับ ในส่วนของ อาวุธก็จะเป็นในส่วนของตัวกระบองนะฮะ แล้วก็เป็นกลองอันใหญ่ เท่านี้ไม่มีอะไรยุ่งยาก เริ่มด้วยกันที่แผง A Multicolor นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวกลองเนี่ย ชิ้นใหญ่พอสมควรนะ เมื่อเทียบกับฝ่ามือนะครับ แล้วก็เป็น part ที่ติดตรงพวกหน้าอกเป็นเอฟเฟกต์กระบองไฟนะครับ พวกนี้ก็น่าจะติดกับพวกข้อมือนะครับ ตรงนี้เป็นเข็มขัดนะ นี่เข็มขัด แล้วก็ตรงนี้เป็น disc นะครับ ตรงนี้ part ชิ้นสีน้ำตาลนะครับ เป็นในส่วนของช่วงเอวนะครับ ช่วงเป้า ต่อมาจะเป็นแผง B1 นะครับ แล้วก็ B2 นะครับ ซึ่งจะเบิ้ลตรงนี้ นี่ ส่วนตรงนี้นะครับ B1 B2 จะเป็นประมาณนี้ ก็เป็น part ชิ้นสีน้ำเงินเงานะครับ เป็นน้ำเงินเข้ม นี่ มีเงาตามนี้ เป็น part ชิ้นส่วนของข้อต่อแขนขา แล้วก็ part ชิ้นหน้าอกนะครับ กล้ามหน้าท้องอะไรประมาณนี้ นี่ อย่างที่บอกไปครับ ตัวนี้ดีไซน์ก็คือเป็นอสูรนะครับ ก็จะดูแบบบึกบึนหน่อยนะฮะ ดุดันนะ นี่ B1 แล้วก็ B2 ต่อมาแผง C นะครับ part ชิ้นสีแดงนะครับ ก็จะเป็น part ชิ้นมือซะส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของไม้ตีกลองนะครับ นี่ ตอนนี้ก็จะติดมาที่มือเลยนะครับ แล้วก็ไปติดพวก part เอฟเฟกไฟทีหลังได้นะครับ นี่เป็นพวกหลังมือนะครับ อันนี้เป็น part ชิ้นหน้านะครับ ต่อมาแผง C2 นะครับ เป็น part ใสสีม่วงนะครับ จะเป็นในส่วนของฐานแล้วก็หน้ากากนะครับ ต่อมาแผง D1 นะครับ แล้วก็ D2 จะเป็นในส่วนของข้อต่อนะครับ แขนขาทั้งหมด ต่อมานะครับจะเป็น Action Base นะครับ ฐานหกเหลี่ยมนะครับ แล้วก็ Action Base สำหรับติดตัวกลองนะครับนี่ มีมาให้ 2 แบบ สติกเกอร์ใสครับผม อันนี้สติกเกอร์ฟอยล์นะฮะหรือว่าสติกเกอร์กระดาษนะครับ ซึ่งเน้นไปทางตัวกลองนะครับซะส่วนใหญ่ สำหรับแผงทั้งหมดนะครับของตัว Figure-rise Standard นะ Mask Rider Hibiki นะครับ จะเป็นแผงใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ตรงนี้ 7 แผงนะครับ แล้วก็เป็นส่วนของฐานเนี่ยอีก 2 แผงนะครับ แล้วก็ในส่วนของสติกเกอร์จะใหญ่มากนะครับ เป็นสติกเกอร์ฟอยล์นะครับ แล้วก็จะเป็นสติกเกอร์ใสอันหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นแผงใหม่ทั้งหมดในราคากล่องนี้จะอยู่ที่ราวๆ 1,300 บาทนะครับ ตัวนี้ได้มาจากทางร้าน Gunpla Village นะครับ ถ้าเพื่อนชอบหรือว่าสนใจก็มีลิงก์สั่งซื้ออยู่ที่ใต้ล่างคลิปนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็อย่างที่บอกไปนะครับ Mask Rider Hibiki นะครับ ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ผมดูไม่จบนะครับ แล้วก็ เป็นตัวหนึ่งที่ไม่ค่อยฮิตนะครับ ถึงแม้ว่าเนื้อเรื่องจะดีย้ำนะฮะ ถึงแม้ว่าเนื้อเรื่องจะดี แต่ไม่ค่อยฮิตเท่าไหร่นะครับ ก็เซอร์ไพรส์พอสมควรนะฮะ ว่าทางบันไดเข็นของเล่นนี้ออกมาก่อนไอตัวที่มันฮิตฮิตมากกว่านี้นะครับ ก็หวังว่าร่างสุดยอดที่เป็นร่างสีแดงก็น่าจะตามมาด้วยนะครับ หวังว่านะ ก็อาจจะเป็นตัวพิเศษละมั้ง โอเค ก็คร่าวๆตามนี้นะครับสำหรับการเปิดกล่องเพื่อดูแผง part ชิ้นส่วนต่างๆนะครับ ของตัว Mask Rider Hibiki นะครับ ข้อมูลไม่ครบถ้วนอย่างไรนะ ต้องขออภัยไว้ด้วย แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม